วันนี้มิวสิกลงมาหาพี่กิฟต์นะคะและนี่ทุกคน
โอ้
ไก่นึ่งสวัสดีค่ะพี่กิฟต์โอ้โหวันนี้สว่ยเลยนะคะ
สวัสดีคะ วันนี้ก็น้องหมูป่านะคะ
ใช่ค่ะ
อืมอร่อยมากเลยอ่ะวุ้ม
อร่อย
อร่อยค่ะ
คือหนูถือว่าลูกจัมโบ้แล้วนะเนี่ยเนี่ยดูถ้าเทียบกับมือเซอร์ไพร
นี่ อันนี้กินได้แล้วค่ะ อืม น่ารักมากเลยนะคะ
ส์น่ารักอ่ะมิว
ดูนะคะ
ถังหนึ่งก็คือให้น้องหมู
อืม
หลอกแล้วน้องหมูน่ารักมากคืออะไรทุกตัว แล้ววันอร่อยอ่ะ
ไม่ค่อยเยอะ
โอ้จะกินหมดต้นแล้วเนี่ย
เนี่ย
ก่อนแล้วติดตามชมคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องอาบูซูลูสาวอาข่าค่ะ วันนี้นะคะแตกต่างไหมคะทุกคนว่ามิวสิกอยู่ที่ไหน ใช่ค่ะ วันนี้มิวสิกลงมาหาพี่กิฟต์นะคะ แล้วก็มาเยี่ยมที่สวนลำไยด้วย เพราะว่าตอนนี้นะทุกคนสวนลำไยอะลำไยกำลังจะสุกเต็มที่แล้วเดี๋ยวจะพาไป
ใช่ค่ะ
ดูลำไยที่แบบลูกจัมโบ้จัมโบ้นะคะ แต่ว่าตรงใกล้ๆบ้านเนี่ยยังเป็นลูกแบบ
ลูกเล็กอยู่
มีจัมโบ้ด้วยลูกเล็กด้วยนะคะ ยังไม่สุกแบบพร้อมกันเต็มที่ขนาดนั้นเดี๋ยวจะพาไปที่ สวนหลังหลังนู่นเลยนะทุกคนแต่ก่อนอื่นนะคะมิวจะมิวมีอะไรจะให้ดู อันนี้คือผึ้งแบบนึ่งสดๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ซูมมาใกล้ๆเลยค่ะพี่กิฟต์
อ่าโอเคค่ะ
นี่ทุกคน
โอ้
ไก่นึ่งทั้งตัวเลยนะคะไก่นึ่งสมุนไพรเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเป็นพวกขิงข่าตะไคร้ที่เราปลูกเองตรงนี้เลย เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่าเราปลูกไว้ตรงไหน ทุกคนอันนี้เป็นไก่นึ่งทั้งตัวเลยนะ แล้วเป็นไก่แบบไก่เมืองนะคะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนที่แบบว่าเออ เนื้อแบบ คือกินแบบ ไม่ได้เหนียวมาก แต่ว่าไม่ได้คือมันเหมือนเป็นไก่บ้านที่บ้านมิวสิกที่เลี้ยงกันเป็นธรรมชาติที่ตื่นเช้ามาเราให้ข้าวสารอย่างเงี้ยนะคะ นี่ทุกคน ใครอยากกินไก่นึ่งสมุนไพรเนี่ยเปิดรับออเดอร์เลยนะคะ ตอนนี้ตัวละสี่ร้อยเท่านั้น โอ้โห คือ ดูทุกคน
ตัวโตๆเลยนะคะ
ตัวโตๆยังไม่พอนะคะ แล้วก็อะไรอะเครื่องเครื่องเน้นๆสมุนไพรเน้นๆบอกเลยว่าอร่อยมาก
มีข้างใน บางตัวก็มีไข่ด้วย
อย่างที่บอกถ้าไม่ออร์แกนิก ถ้า ไม่ที่เป็นสุขภาพไม่อินทรีย์เนี่ยมิวไม่แนะนำแน่นอน แต่ว่าเนี้ย มิวอ่ะเห็นพี่กิฟอะไปเอา
ใช่ค่ะ
เอามีดอะถือตะไคร้ไปตัดไปตัด
<chuckles>
เอามาสับเอามาสับมาทำเองตั้งใจทำมากๆ แล้วมิวก็เห็นวิธีการทำของพี่กิฟด้วยเรารู้สึกว่าโอ้โหสี่ร้อยบาทนี่ถือว่าคุ้มมากๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากกินไก่นึ่งสมุนไพรก็สั่งที่เพจพอใจไก่นึ่งสมุนไพรได้นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวแนะนำพี่กิฟก่อน ทักทายพี่กิฟก่อนนะคะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
มาบ้านพี่กิฟนะคะ นี่สวัสดีค่ะพี่กิฟโอ้โหวันนี้สว่ยเลยนะคะ
สวัสดีคะ วันนี้ก็แต่ไอ
<laughs>
ใส่ชุดใหม่นะคะแบบชุดแบบเมือนๆหน่อยนะคะ
ใช่
มาถึงที่สวนนะคะ วันนี้ก็พาน้องมิวสิกนะคะมามาชมลำไยเนาะที่สวนนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลำไยก็โตแล้ว
ว่า ว่าที่นี่มีปลูกอะไรบ้าง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูอ่า
ลิ้นจี่เอ้ยไม่ใช่
ลิเอ้ยไม่ใช่ลำไย
ลำไย
ค่ะแล้วมีลำไยมีกระท้อนมีหลาย ๆ อย่างนะคะ
อ๋อใช่กระท้อนใหญ่มากทุกคน
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า อ่าลำไยทานได้หรือยังนะคะ แต่นี่นะคะ อันนี้ก็ทานได้แล้วนะคะ
นี่อันไหน
นี่
เดี๋ยวลองแกะดูสิคะ
นี่นะคะ แต่อันนี้ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นแต่ข้างหลังนะคะจัมโบ้เลยนะคะ
ลองแกะเนื้อ จัมโบ้
เนี่ยอย่างแบบนี้
อันนี้คือต้องแบบมาคัดด้วยเนาะถ้าเกิดเราจะไปขายโอ้
ใช่เดี๋ยว ตอนนี้ก็เปิดรับออเดอร์แล้วนะคะ
อันนี้ใหญ่
เพราะว่ามันต้งก็สุกมากแล้วนะคะ โตมากเลยนะคะ
ใช่ใช่
แบบนี้เลยนะคะฉ่ำๆนะคะ
นี่ทุกคนดู
นี่นะคะ
ลองกินลองกินลองกัดเลย
อือหือ
หวาน
อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยมากอันนี้คือเก็บกินสดๆได้เลยเพราะว่าไม่ได้พ่นยาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ นี่นะคะ
เนื้อเน้นๆ
อันนี้ใช้ปุ๋ยปุ๋ยคอกของ
ปุ๋ยคอกเดี๋ยวจะพาไปดูน้องหมูด้วย
ใช่ค่ะ ของน้องหมูป่านะคะ
ใช่ค่ะ
อืมอร่อยมากเลยอ่ะวุ้ม
อร่อย
อร่อยค่ะ
คือหนูหนูมาเมื่อวานใช่ไหมคะหนูเก็บเก็บกินเกือบโลแล้วมั้ง
อุ้ยนี่นะคะ
<laughs> เกรงใจมาก
เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังนะคะ
ได้ค่ะ
ว่าเยอะแค่ไหนนะคะจัมโบ้จัมโบ้เลยนะคะ เดี๋ยว
ใช่
เราจะคัดจัมโบ้จัมโบ้ให้ลูกค้านะคะ เพราะว่า
ค่ะ
มันมีอันที่อ่าลูกยังไม่ใหญ่ แล้วก็ลูกโตแบบเนี้ยได้แล้วนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะคัดให้นะคะ
นี่ทุกคน
นี่นะคะอันนี้
เฮ้ยถือว่าลูกจัมโบ้แล้วนะเนี่ยเนี่ยดูถ้าเทียบกับมือ
อันนี้กินได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างหลังกันนะคะ
โอเคค่ะเฮ้ยแสงยามเย็นสวยมากแล้วก็
ใช่ค่ะ
ที่ที่บ้านพี่กิฟต์นะคะที่สวนที่พี่กิฟต์อยู่เนี่ยคือมีลำไยมีกระท้อนกระท้อนนี่คือลูกใหญ่มากทุกคนบอกเลยว่าแบบ
ใช่ค่ะ
คือคุ้มอ่ะ
ลูกหนึ่งลูกอ่ะ อยู่ที่ประมาณอ่าโลครึ่งนะคะ
โลครึ่งเลยเหรอปะโท
ใช่โลครึ่งแค่ลูกเดียวนะคะ นี่
แล้วก็คืออันนี้เขาดูแลแบบใส่ปุ๋ยคอกอะทุกคนก็คือเอ่อปุ๋ยคอกนี่คือขี้หมูนี่แหละค่ะขี้หมูป่าที่บ้านเออที่สวนพี่กิฟเลี้ยงนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูน้องหมูด้วย
ใช่ค่ะ หมูป่า น้องหมูก็ตอนนี้กำลังคอกใหม่เลยนะคะ
สวัสดีเจ้าขาวนี่
น่ารักมากเลย
ตามพี่กิฟไปด้วยเลยเหมือนดุกดิกเลย
ตรงนี้นะคะ
อย่างที่บอกนะทุกคนปีนี้คือถ้า
ลำไยไม่ค่อยติดเยอะนะคะ
ใช่ต้องแบบต้องรับออเดอร์ตอนนี้แล้วก็
นี่นะคะ ปีนี้
ส่งจะส่งทีเดียวเลยอู้
ปีนี้เป็น
เยอะมากต้นเนี้ย
ปีแรก ตัวนี้ไม่ค่อยเยอะนะคะ ข้างหลังเยอะมากส่วนเล็กเยอะมาก
เลย
ใช่เยอะแล้วก็ใหญ่กว่านี้นะคะจัมโบ้จัมโบ้ตอนนี้ก็มาถึงที่ข้อหมูแล้วนะคะ
อุ้ยเดี๋ยวต้องไปดูข้างหลังจัมโบ้จัมโบ้ใช่ไหม นี่อันนี้คอกหมูนะคะ
แต่ต้นนี้เป็นต้นที่น้องกิฟชอบมากเลยนะคะต้นเล็กมาก แต่ดีที่ว่ากิฟอะใส่ปุ๋ยคอกใช่ดู
อ๋อใส่ปุ๋ยคอกโอ้นี่ไงทุกคนนี่อันนี้คือคอกหมูอยู่ตรงนี้แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกตรงนี้โอ้โห
นี่นะคะ ใช่ ใช่ค่ะแต่ต้นมันนี่ต้นเล็กมากเลยนะคะดูดิกิ่งจะหักแล้วใช่ใช่
เนี่ยมัน เราเราเห็นแล้วว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงใส่ปุ๋ยคอกตรงต้นเนี้ยแล้วลูกก็ดกแบบนี้เลยทุกคน
ใช่ ใช่
ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยพ่นยาอะไรเนาะ
ใช่ ดูดิ
โอ้
เดี๋ยวเรามาดู
แล้วก็ลูกก็ใหญ่ด้วย
นี่นะคะ อันนี้คือเวลาน้องกิฟอ่าล้างข้อหมูใช่ไหมคะ น้องกิฟจะเอาขี้หมูนะคะ อ่า
อ๋อนี่ไงก็แบบ
ใช่ขี้หมูนะคะ น้องกิฟมาตากแห้งแบบนี้
อ๋อ
ตากแห้งแบบนี้แล้วก็น้องกิฟก็จะไปใส่กับลำไยนะคะเนี่ยจะไปใช้กับลำไย
นี่ทุกคนใกล้ๆเลยอยู่สวนลำไย
เพราะว่าปุ๋ยมันแพงมาก ปุ๋ยแพงจริงๆนะคะ
ใช่
สู้ราคาไม่ไหวนะคะ แบบอือกระสอบหนึ่งนี่อยู่ที่ประมาณพันกว่านะน้องมิวสิก
เดี๋ยว ไม่เดี๋ยวนี้นี่ราคาอะไรก็ขึ้นใช่ไหมเราก็ต้องเอา
โอ้ พันกว่า ก็เลยนี่นะคะ
แบบธรรมชาติเลย
อาศัยน้องหมูเลยนะคะ เป็น
ใช่
ปุ๋ยคอกของน้องหมูชั้นดีเลยนะคะ แล้วก็ ลูดกมากเลยนะคะ
ดกมากต้นเนี้ยที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะทุกคน
ใช่ค่ะ ต้นเล็กนิดเดียวนะคะ
ก็อย่างที่บอกค่ะ
ใช่
ปีนี้ลูกไม่ค่อยเยอะ
ปีนี้ลูกไม่เยอะเลยนะคะ
ถ้าใครสั่งก่อนคือได้กล่องเป็นลูกเป็นลูกแบบจัมโบ้จัมโบ้จะคัดส่งให้เลย
ใช่ค่ะใช่ ปีที่แล้วอ่ะติดเยอะมาก แต่ปีนี้นะคะ ติดน้อยมากเลยนะคะ ด้วยที่แบบอ่าลำไยก็อ่าดงน้ำเยอะก็ไม่ได้นะคะ
อืม
ช่วงก่อนที่อ่าเกสรกำลังจะทำเป็นลูกลำไยเนาะลงน้ำเยอะไปแล้วมันร่วง
ค่ะ
ปีนี้ก็เลยไม่ค่อยติดเยอะ
อ๋อ อืม
ถ้าใครอยากกินก็รีบออเดอร์นะคะปีนี้นะคะลูกค้านะคะต้นนี้เยอะข้างหลังใหญ่ละ
เนี่ยต้นนี้เยอะมาก เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดู
โอเค เดี๋ยวเราไปดู
แต่ส่องน้องหมูก่อน
น้องหมูก่อนนะคะ
น้องหมูเกิดใหม่น่ารักมาก
ก็ข้อไปแล้วนะคะ ก็เลยเอามารวมที่นี่
อ๋ออันนี้คือคลอดแล้ว
ใช่
ปากยาวมากเลยทุกคน อ๋อบอก
อันนี้
หู
อันนี้น้องหมูตัวนี้ยังยังไม่ได้คลอดนะคะ
อันนี้คือตั้งชื่อไว้หรือยังอ่ะ <laughs> อุ้ยตัวนี้ยังไม่คลอด
ยังเลยค่ะ ยังไม่ได้ตั้ง นี
เพ่ราะตัวนี้ยังแบบ
ตัวนี้ยังไม่ได้คลอด
เอ่อ ยัง ยังท้องป่องอยู่ดูทุกคนเห็นไหม
ยังท้องป่องอยู่นะคะ เมื่อกี้ข้อเมื่อกี้
นี่
ไอ้ข้อไปละ นี่นะคะ น้องหม
เซอร์ไพร
ู น่ารักมากเลยนะคะ
ส์น่ารักอ่ะมิวชอบมากเลย
ดูนะคะ สีสีขาวเด่นตัวเดียวนะคะ ตัวนี้ร้ายมากเลยนะ
เออ ออกมาได้ยังไงไม่รู้ทุกคนเห็นไหมเนี่ย
ใช่
ตัวขาวนี่โผล่ออกมาอยู่ตัวตัวเดียว
ใช่ค่ะ
โอ้ยน่ารัก
ตอนนี้ตอนนี้เริ่มไม่กลัวแล้วนะ
มาแล้ว
ตอนแรกๆกลัวมากเลย
อ๋อไม่กลัวแล้ว
ใช่
เออเฮมออันนั้นน่ารักมันสิไหนไหนตัวไหนนี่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 ตัวนี้หรือเปล่า
ตัวเนี้ยน่ะ มันมีตัวตัวเล็กๆแต่ลายๆอ่ะ
น่ารักมาก
อันนี้ก็สวย
อืม
อันนี้น้องกิฟเอามาเลี้ยงนะคะ เป็นของน้องมิสิตนั่นแหละค่ะ
ใช่
เอามาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ ก็เลยคนไหนที่อยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์สวยๆ ก็ตอนนี้ยังมีอยู่นะคะ
ยังมีอยู่
ใช่สั่งจองได้นะคะดูน่ารักมาก
แต่ก็มีคนจองไปแล้วด้วย
ใช่ค่ะ มีคนจองไปแล้ว
ก็ยังเหลืออยู่นะคะทุกคนถ้าใครสนใจก็จองได้
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ประมาณเดือนกว่าแล้วนะคะ ขนาดเดือนกว่ายังตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเนาะ
อืม ใช่ อุ้ยทุกคนตัวใหญ่มากเลยนะ
สมบูรณ์มากเลย อันนี้ยังไม่ถึงสองเดือนนะคะ
นี่
เดือนกว่า
เนี่ย ท้องป่องเห็นไหมทุกคนนี่นี่นี่
ใช่ เลี้ยงดีนะคะ
โอ้
เลี้ยงดี
อันนี้คือ
ใช่ค่ะ
ล้างทำความสะอาดทุกวัน ทุกเช้าทุกเย็นเลยอะ
ใช่ค่ะ ก็นี่แหละค่ะเอา
นับถือจริง
เอาน้องไอของขี้หมูนะคะ ไปตากแห้งใช่ตามเป็นปุ๋ยคอกที่ใช้กับลำไยหรือว่าเกษตรที่เราปลูกผักนะคะเราจะมาใช้เห็นผลจริงนะคะทุกคนใช
ๆมาทำเป็นปุ๋ย ใช่ใช่ แล้วก็สวยจริง อันนี้คือ่ เราปลูกเอง
ใช่
แล้วก็เราเอาเราเลี้ยงหมูใช่ไหม
เราใช้เองใช่
เราใช้ปุ๋ยเราใช้เอง คือมันเห็นผลจริงๆนะ
ใช่ค่ะ อืม น่ารักมากเลยนะคะ น้องหมูตัวนี้ก็ยังมีให้จองอยู่นะคะ
สั่งจองกันได
ได้ค่ะ
้
น่ารักมากเหมือนใจดูดิ
โอ้ยน่ารักอ่ะ งานชอบเลยเมียชอบมากเลย
ใช่ ดูตัวนี้ดิ อ๋อ
โหโอ้
ตอนอ๋อ ที่แรกก็มันแดงแบบนี้ก่อนแล้วค่อยมีเส้นนี่หว่า
อ่า
นี่นะคะ น่ารักมากเลยนะคะ
นี่เดี๋ยวค่อยลายๆ
ใช่ เดี๋ยวค่อยลายๆนะคะ
แต่ปากยาวมากเลยนะชุดเนี้ย
อืม แต่ตัวนั้นเราไม่เหมือนใครนะสีขาว
อืม แต่แต่แบบเนี้ยชอบนะ
ดู
มันดูแปลกดี
อืม ใช่
ก็
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คลอดนะคะใกล้เร็วๆนี้นะคะ
ใกล้จะคลอดเขาบอกว่าอันนี้สามตัวยังไม่ได้คลอดอ๋อ
ตัวนี้คลอดไปแล้ว ตัวนี้คลอดแล้วตัวนู้นยังไม่ได้คลอด
อ๋อก็คือเหลือสองตัวที่ยังไม่ได้คลอด
เหลือสี่ตัว
อ๋อสี่ตัว
ใช่อันอันนั้นคลอดหมดละอันเนี้ยที่คลอดมันรวมกันที่นี่
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยให้ให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อ อันนี้คือแม่
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใหม่
อันนี้แม่พันธุ์พ่อพันธุ์แล้วนะเนี่ยอันนี้คือลูกนะคะทุกคนนี่ดู
ใช่ เมื่อกี้อันนี้คือลูกนะคะ
อันนี้ก็ชุดนี้
ใช่ค่ะ
เพิ่งคลอดไปเนี่ยโตแล้วอ่ะเดือนเดียวอ่ะ
อันนี้หย่านมแล้วใช่
คือเอาจริงอยู่ที่เราดูแลจริงๆนะ
จริงๆค่ะอยู่ที่เราดูแลจริงๆเอาใจใส่นะคะ
อืม ใช่
แต่ของน้องกิมนี่ไม่ได้ให้อาหารหมูนะคะบอนต้มเนี่ยกำลังต้มอยู่นะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
นี่ กำลังต้ม
บิวบัว
อันนี้ก็เป็นธรรมชาติเหมือนกัน
ใช่ค่ะนี่นะคะ
คือบ้านมิวสิกก็เป็นธรรมชาติอีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แต่ว่าที่เนี่ยก็อย่างเนี้ยบอลทุกคนเห็นไหม
บ้านมิวสิกนี่ บ้านมิว
อันเนี้ยก็หาง่ายที่นี่ก็มีก็เลยใช้ที่เป็นธรรมชาติเนี่ยให้น้องห่มูเพื่อที่ให้น้องหมูแข็งแรงเนาะ
ใช่ ใช บ้านมิวสิกนี่ส่วนมากจะให้กล้วยนะคะเพราะว่าทางนู้นทางในป่านี่มีกล้วยเยอะเนาะให้กล้วยแต่ทางนี้ก็หาบอนต้มเอานะคะนี่นะคะ
ใช่ ค่ะ
ต้มแบบนี้ทุกวันนะคะน้องหมู
เนี่ยทุกคนดู
นี่นะ
ถังหนึ่งก็คือให้น้องหมู รอบเดียว
อันนี้ไม่
หรือเปล่าหรือว่าต้มกี่รอบ
ต้มต้มหนึ่งวันนี่คือให้ได้ถึงตอนเย็นเลย
อ๋อ
อันนี้ถึงตอนเย็นพรุ่งนี้นะคะ
โอ้ก็ก็โอเคเลยอะ
ใช่ พรุ่งนี้ถ้าตอนตอนเช้าน้องกิฟพี่กิฟต้องตากออกก่อน
อ๋อ
เออตากก่อนแล้วก็ให้มันหายเย็นแล้วก็พรุ่งนี้ก็ต้มใหม่
อ๋อ
ใช่ใช้แบบทำแบบนี้จบเลยนะคะ
โอ้โห
<laughs> แต่มันก็
มีความสุขสนุกเนอะได้เห็นน้องหมูอ่ะ
คือได้ใช่ ได้เห็นน้องหมูกินแบบอร่อยอร่อยอย่างเงี้ยเราก็อยากต้มนะคะตอนต้มต้องชอบจริงๆนะคะดู
เออ เนี่ยทุกคน ใช่ต้องชอบจริงๆ
ตอนต้มแบบนี้แล้วก็ปิดฝาไว้
เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะยุบ
ใช่
จะยุบของมันเอง
อันนี้เดี๋ยวต้มหมดเลยนะคะ
ทุกคนก็โอ้โหมิวเข้ามาดูที่คอกหมูที่พี่กิฟเลี้ยงหมูนะคะก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะว่าที่นี่อ่ะเขาก็แบบแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกแล้วน้องหมูน่ารักมากคืออะไรทุกตัวสิ่งเนี่ยก็ให้อาหารน้องหมูแบบเป็นธรรมชาติก็ปล่อยแบบให้ต้นกล้วยให้เอ่อกล้วยผักผลไม้อยู่แล้วใช่ไหมคะยิ่งมาเจอปกติที่บ้านมิวสิกเนี่ยไม่ได้ต้มบอลอย่างนี้ให้นะคะเรามาเห็นพี่กิฟต้นต้มบอลอย่างเงี้ยโอ้โห สุดยอด
ใช่
คือต้องยกนิ้วโป้งให้พี่กิฟเลยอ่ะคือต้องมานั่งก่อไฟต้มบอลให้ให้น้องหมูอ่ะทุกคนอันนี้คือต้องเรียกว่าถังหนึ่งหรือเปล่า
ใช่
ถังหนึ่งเนี่ย
ใช่ฐานหนึ่งฐานหนึ่ง
ก็คือเยอะเหมือนกันเนาะต้มบอลเยอะเหมือนกันแล้วก็ให้น้องหมูนะคะน้องหมูมี
ใช่เยอะใหญ่มาก
กี่ตัวนะคะ
น้องหมูมียี่สิบสี่ตัว
ยี่สิบสี่ตัวโอ้โหแล้วก็ตอนนี้มีลูกหมูเกิดใหม่ด้วยแล้วก็มีคนจองไปแล้วด้วยแล้วก็ยังมีให้จองอยู่นะคะทุกคนสามารถจองได้และที่สำคัญคือไม่ได้มีแค่ลำไยยังมีอื่นๆอีกเช่นกระท้อนแล้วก็มะละกอ
ใช่ ใช่ มะละกอก็โอ้โห
อย่างต้นเนี่ยเมื่อกี้มิวตกใจหมดเลยคือแบบ
อันนี้
เฮ้ยทำไมอยู่กับปุ๋ยคอกเนี่ยขี้หมูแล้วทำไมมันสวยแบบนี้ปกติมัน่ก็จะไม่ค่อย
ใช
เหมือนจะไม่ค่อยมีแบบสวยแบบเนี้ย
อันนี้เอา
หลายครั้งที่หนูไปเห็นนะ
ใช่อันนี้อ้อยยังไม่ถึงปีหนึ่งเลยนะคะไอเอา น้ำขี้หมูนะคะ น้ำขี้หมูนะคะ เอามาลากค่ะ ตรง
สวยมาก
ใช่ลากลากออกมาแบบนี้เลย
จนรู้เลยว่ามัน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 เห็นผลจริงๆอ่ะทุกคนปุ๋ยคอกอ่ะ
ใช่ใช่ เพราะว่าเราได้ใช้จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูมะละกอเพราะว่าเมื่อวานอ่ะเห็นแวบแวบว่ามะละกอทำไมลูกใหญ่จัง
ได้ ใหญ่มาก
แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูอ่าลำไยจัมโบ้ฝั่งนู้นอีกนะทุกคนไปค่ะเดี๋ยวพาไปดู
ใช่ สวนนี้ อู้น่ากิน
โห เอาจริงมีแค่ไม่กี่ต้นนะแต่ว่าลูกคือแบบดกมากทุกคนแล้วก็พี่กิฟบอกว่าพี่กิฟเอาปุ๋ยคอกมาใส่
อันนี้ก็เป็นดอกนางแล ใช
แล้วมันเห็นผลจริงๆแล้วนี่อะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว
่ อันนี้ดอกนางแล
ดอกนางแลนะคะ
อร่อยมาก จะออกช่วงอ่าเมษานะคะเป็นดอกที่เหมือน
อืม
มาเป็นดอก ประมาณเนี้ย
อ่าเอาไปจิ้มน้ำพริกกินหรือเปล่า
ใช่ต้มน้ำพริกกิน สีม่วงๆนะ อร่อยมาก เรียกว่าดอกนางแล
ทุกคนเห็นไหมอันนี้คือกระท้อนนะคะ
เห็นไหมคะ อันนี้ก็
ที่ห่อเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ลูกค้านะคะ
ดู
ลูกมีลูกค้า
คือโคตรใหญ่อ่ะ
ลูกค้าปีที่แล้วสั่งจองแล้วนะ
อ๋อ
ใช่สั่งจองเพราะว่า
คือต้องรีบจองแล้วอ่ะ
ใช่ เพราะว่าปีนี้มีไม่เยอะจริงๆนะคะ ดู เราไม่ได้ใช้สารนะคะ เราขึ้นห่อทุกตรงเลยนะคะ พ่อกับแม่ห่อเองเลยนะคะ ดู แบบนี้เลยนะคะ
โห คือเมื่อวานน่ะมิวจับดูแล้วโคตรใหญ่เลยทุกคนใหญ่มากจริงๆโหเนี่ย
เราใส่ใจ
คือใหญ่มากเลยอ่ะเออ
ใหญ่ไหมเออลูกนี้ยังใหญ่อยู่
ใหญ่มาก
ใหญ่นะคะ อันเนี้ยที่ยังไม่ยังห่อไม่ทันเห็นไหมดูที่ห่อไม่ทันดิ
เออหอมหอมไม่ทันด้วยนะทุกโอ้
ห่อไม่ทันใหญ่มาก
มุย
ใช่
นู่นปะโทเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมิวซูมให้ดูนะคะ
ดูอันนี้
เนี่ยทุกคน
ใช่
ใหญ่มาก ปะโท
แล้วลองคิดดูอันที่ห่อจะใหญ่ขนาดไหน
ใช่
อืม
โอ้โหคือทุกครั้งที่มิวมาบ้านพี่กิฟเนี่ยสวนลำไยนะคะ
ค่ะ
คือเอาจริงให้ความตื่นเต้นตลอดเลย
อันนี้ก็
คือมากี่ครั้งก็มีทุกอย่างให้กิน ช่วงช่วงนี้ก็มีลำไยมีมะละก่อ
นู่นนู่นนู่น ใช
มีกระท้อนเนี่ยอ๋อเดี๋ยวพาไปดูนู่นมะละกอใหญ่ใหญ่ยาวมากทุกคน
โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป
แต่ไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไรเนาะ
ปันอะไรนะ
ไม่แน่ใจว่า
พ่อบอกอยู่นะลืมละ
นี่
ดูนะคะ
ไม่รู้ว่าคนดูจะรู้หรือเปล่านะ
ใช่อันนี้พังอะไรไม่รู้นะคะพ่อบอกอยู่นะคะ
จะดูออกหรือเปล่า คือแบบยาวมากเลยทุกคน
กลัวบอกชื่อแล้วผิด เออไม่บอกดีกว่า
<laughs> ใช่ ยังไม่บอกดีกว่า
นี่นะคะ
เดี๋ยวให้พี่ๆที่ดูคลิปนี้ได้ช่วย
มี ใช่ค่ะ อันนี้ใหญ่มากแล้วก็มันมีตรงตรงเล็กมากเลยนะคะ
ได้ช่วยบอก
แต่ก็ออกลูกเต็มเลยตรงนี้ก็ใช่นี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 ่ทางนี้เต็มเลย
อ๋อ งงงเหรอบะ โอ้โห
ก็เผยบอก
เนี่ยทุกคนใหญ่มาก
ใหญ่จริงลูกเนี้ย
นี่
เขาบอกว่าพันนี้นะคะ จะขายที่ประมาณสามร้อยบาทถึงสองร้อยบาท
อ๋อเหรอ
จริงเนี่ย
ก็ทบเป็นลูกเลยหรือเปล่าคะ
ใช่เป็นลูก
อ๋อ
อันนี้ยังไม่ใหญ่เต็มที่นะ ถ้าใหญ่เต็มที่นี่จะจะยาวเท่ากันจะใหญ่เท่ากัน อืม
อืม
เดี๋ยวไปดู
อันจริงนะทุกคนอยู่บนดอยก็มีอะไรให้ตื่นเต้น อยู่ที่นี่อยู่มาเที่ยวหาพี่กิฟต์นะคะ ที่สวนก็มีอะไรให้ตื่นเต้นอยู่ตลอดเลยอ่ะ
อันนี้ใหญ่ไหม ดูดู
เดี๋ยวพาไปดูมะละกออีกต้นหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวกินรู้เหรอ
นี่ ใหญ่มากอ่ะ
อันนี้
ไหนเปรียบเทียบกับมือหน่อยไหนเปรียบเทียบกับมือสิเนาะปะโท ใหญ่นะถ้าเปรียบเทียบกับมืออ่ะ
ดูดิต้นเล็กนิดเดียวอ๋อลูกแล้วอ่ะ
อ๋อคือให้ปุ๋ยคอกเอาจริง
ใช่ค่ะ
แล้วมันมันเห็นผลจริงๆนะทุกคน
อันนี้เอ่อ
นี่เพราะว่าเราใช้จริงอ่ะ
ตัดใส่ตัดใส่น้ำพุอ่ะบุ๊ตัดใส่น้ำพุแล้วก็มาลาบ
อ๋อ
ดูเห็นกล้วยดิกล้วยสวยมากเลยดูกล้วยก็กินไปหลายหวีแล้วนะคะ
โห คือก็ตัดมาเหรอ
กล้วย ใช่
อ๋อที่เรากินที่บ้านใช่ไหม
เออใช่ใช่เนี่ยเอาออกจากที่นี้ไปนั่นแหละกล้วยก็ได้กินแล้วอ่ะ
โอ้โห คือ แต่ก่อนอ่ะเราไม่รู้ว่าแบบ
ใช่
ปุ๋ยคอกนี่มันดีขนาดนี้จนกระทั่งมาเห็นเนี่ยที่สวน
ถ้าเราใช้ปลูกข้อไปเรื่อยๆนะคะอ่าดินก็จะดี
ดินดี
ใช่ดินดีแล้วก็ไม่เสียเราจะปลูกอะไรก็จะดีไปหมด
อืม
อืมเดี๋ยวเราจะไปดูลำไยส่วนเล็กพนุงนะคะ
ใช่ ลำไย ฝั่งโน้นนะคะที่เป็นจัมโบ้จัมโบ้
ใช่ค่ะ
ไปค่ะทุกคน อุ้ยตื่นเต้นมากี่ครั้งก็ให้ความตื่นเต้นอยู่ตลอดเลยมารอบนี้ก็ยังมีลำไย
นี่ไงกำลังเพาะเห็นไหม เพาะเพาะอะไรนะเพาะอ่ามะละกอ
อืม
นี่กำลังเพาะปลูกนะคะเพราะว่าน้องกิ๊บเลี้ยงหมูนะคะถ้าเอาให้หมูด้วยเอาไปขายด้วยนะคะ
ค่ะ
นี่เห็นไหม
โอ้
อันนี้เพาะไหลตรงเลย
นี่อันนี้คือที่ทำ
มะละกอ
อ่าตาก
อันนี้นะคะ
ตากตากแห้ง
นี่นี่นี่ ถ้าถ้าน้องกิฟอ่าวันไหนที่ไม่ได้ตัดนะคะถ้ามาเป็นน้ำไหลมานะคะน้องกิฟต้องเปิดอันนี้ตัดออก
อ๋อ แล้วก็เอามาตากแห้งใช่ไหม
ตัดออกแล้วก็ไปลากใช่อันไหนที่เป็นน้ำ
อืม
ถ้าวันไหนที่แบบน้องหมูแบบอ่าขี้เป็นก้อนเยอะเกินอย่างเงี้ยเราสามารถตัดได้แล้วก็ไปตากแห้ง
อ๋อ
ถ้าแบบมันไม่ใช่เป็นก้อนเป็นเหลวๆอย่างเงี้ยใช่เป็นเหลวๆแล้วก็เอาไว้ที่นี่แล้วก็ตากออกเนี่ยเอาไปราดได้เลย
ดีมากเป็นอะไรที่ดีมากค่ะ อืม
นี่เลยราดแบบนี้เลย
โอ้โห
<laughs> ใช่
สุดยอด <laughs> ทะเลาะกันทำไมอ่ะ
ราดแบบนี้เลยอันนี้
ฮะฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องทะเลาะกัน <laughs> น้องทะเลาะกันโอ้ตอนนี้ถึงที่จัมโบ้แล้วนะทุกคน เยอะมาก นี่ทุกคนเห็นไหม ลูกดกนะบางต้นอะแต่ว่าปีนี้นี่ถือว่าดกน้อยมากเลยเนาะ
ใช่ใช่
นี่ทุกคน
ก็เพราะ
<sighs> พูดเยอะเกินกิน <laughs> กินก่อนได้ไหมอืม หน่อก็เต็มเลยอะดู ปะโท
หน่อไร่
ดูทุกคน อันนี้หน่อนะคะโอ้สูงหมดแล้วเนี่ย
ดูเห็นไหม ที่ที่ถ้าน้องกิฟนะคะส่วนนี้นะคะไม่ตัดหน่อทิ้งเพราะว่า อันนี้เอาไว้
อืม
ให้ไปไม้ไผ่และเราจะได้ใช้
อืม อืม
นี่ถ้าถ้าเราไม่ตัดทิ้งนะคะนี่เป็นแบบนี้เลยถ้าเราต้องการเราก็จะมาใช้นะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าอยากกินก็ยังมีอยู่นะเห็นไหม อันเนี้ย
ถ้าเกิดว่าหิวมากมากจริงๆก็เอามาขุดอ่าสักอันสองอันเอาไปกินน่ะ
ใช่ นี่นี่นี่ อันนี้กินได้อยู่ใช่แกงใส่หมู
นี่แบบเนี้ยอร่อย แต่ถ้าสูงแล้วก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
แกงใส่หมูอร่อย
อืม
หน่อก็เยอะนะคะ
นี่เดี๋ยวพาไปดู ลำไยปีนี้นะคะ
ลำไยโอ้โหลูกเยอะ
อันเนี้ยจัมโบ้อยู่นะนี่ลูกใหญ่
อันนี้ก็ใหญ่อยู่นะเนี่ย
แต่ว่าอันนี้ใหญ่แล้วเนี่ยแต่ก็
ดู อันนี้กินได้อยู่ไหม
มันใหญ่ได้อีก
นี่
ไหนขอกินโชว์หน่อย
นี่เนี่ยโอ้โห
รู้สึกว่าตื่นเต้นอยากกินโชว์มาก
อ่ะ
<laughs> เพราะว่านานๆทีทุกคนเนี่ย
มันก็เสียก็บอกเนี่ยนะท่านนี่ใหญ่มากเลยนะเนี่ย เอาพันนี้ใหญ่อยู่พวกเนี่ย
ดู ดูทุกคน
นี่นะคะ
นี่เนื้อฉ่ำมากเลย
อือหือกรอบเลยนะ
อร่อย
กรอบกรอบ
คือเก็บกินสดๆเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่กลัว
เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่สารนะคะ
ไม่ได้พ่นยา อืม
เพราะว่ามาซื้อปุ๋ยมาซื้อยาก็ไม่คุ้มแล้วอ่ะน้องแพงมากเลยอ่ะ
ใช่สดชื่นมากเลยทุกคน
ใช่ค่ะ ปีนี้ก็เลยไม่ค่อยติดเยอะด้วยนะ ปีที่แล้วติดเยอะมา
ถ้าเอาไปใส่ตู้เย็นแล้วกินตอน
ใช่เย็นเย็น
อากาศร้อนๆนี่ถ้าจะแบบ
กรอบกรอบ
สดชื่นได้เลยอ่ะ
แล้วก็พอถึงอ่ะ ดูดิ
ทางนี้ก็ใหญ่
เป็นพวง
โอ้ย ทุกคนมีบอกเลยนะ ว่า มิวเปิดรับออเดอร์ในคลิปนี้เลยนะแล้วทุกคนสั่งมาได้เลย ถ้าเกิดว่าใครสั่งก่อนเนี่ย จะได้จัมโบ้จัมโบ้เลยนะคะเพราะว่าปีนี้รู้สึกน้อยมากจริงๆ
ใช่ เพราะว่ามันมีบรรลุเนี่ยอย่างแบบนี้นะคะ นี่คือยันสุกมิทานนะคะ เนาะ
อืม
แล้วก็บันบันบรรลุก็อย่างแบบนี้คือ อันเนี้ยสุกมากแล้วนะคะ นี่จัมโบ้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ เห็นไหม แบบนี้จัมโบ้นะคะ แบบนี้เราต้องคัดนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยกันเดือนถึงจะเก็บได้นะคะ ขายได้เรื่อยๆนะคะ ถึงเดือนหน้าบู
ใช่ใช่
ถึงเดือนหน้าเลยนะคะ
เพราะว่ามันก็ไม่ได้สุกเต็มที่ทีเดียวมันก็ต้องคัดเก็บเป็นลูกจัมโบ้จัมโบ้ลูกใหญ่ๆอยู่นะคะ
ใช่ใช่ ค่อยๆค่อยๆทยอย ใช่
ก็ถ้าใครสนใจอยากกินลำไยก็สั่งได้นะคะ
ได้ค่ะ ใส่ที่น้องมีสิทธิ์ได้เลยนะคะ
สามโลร้อยเลยทุกคนง่ายๆ
ค่ะ
จับต้องได้แต่ว่าตอนนี้กินไม่หยุดเลย <laughs> อร่อย
มันมีอันนี้ส่วนเล็กนะคะ
อืม
บาก็บอถอบอ
อืม
ถึงมันก็บาก็หมูอยู่หัวบัว
เขาบอกเหรอ อืม แต่ปี
ปีนี้ปีนี้ติดไม่เยอะนะคะดูนะคะ
ใช่มันติดไม่เยอะแต่ว่าปีที่แล้วนี่เยอะมาก
ใช่ปีที่แล้วนี่เป็นพวนเป็นพวนเลยนะคะ ติดเยอะมากเลย
อืม
ปีนี้ติดไม่ค่อยเยอะ
อร่อยอ่ะ โอ้จะกินหมดต้นแล้วเนี่ย
เนี่ย
<laughs> เฮ้ยถึงแล้วสิเนาะ
ใช
ดูทุกคนลูกใหญ่นะนี่
่ เราต้องแยก ต้องแยกเอาไหน
อร่อยอร่อย กินไม่หยุดเลย
อืมกรอบกรับ
มากินที่สวนเลย
กรับเลยนะคะ ถ้าใคร ถ้าใคร โอ้โหดูดูสิบอกบอกบอกถ้าใครอยากกิน
อืม อืม
อยากกินแบบสดๆแบบนี้นะคะ ออเดอร์มาได้เลยนะคะ
ออเดอร์มาปุ๊บเราเก็บสดๆขายสดๆเพราะขนส่งก็ใกล้ๆตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ เราจะส่งให้เลยค่ะ
อืม
ตัวนี้ก็มาจิวตี้อ่ะบู
อืม
เป็นพวงเลยนะคะ ดู
โอ้
สวยมากเลยบู
รีบสั่งมานะคะ
สั่งจองได้นะคะ ถึงเดือนหน้าเลยนะคะ เพราะว่ามันค่อยๆ
เดือนหน้าเลย
ค่อยๆทยอยสุกเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่เลยนะคะ สั่งที่น้องมิวสิกได้เลยนะคะ ถ้าน้องมิวสิกไม่มีสัญญาก็ทักที่น้องกิฟก็ได้นะคะ
อร่อยมาก ใช่ค่ะ ก็จากที่ไปเดินดูตั้งแต่กระท้อนแล้วก็คอกหมูนะคะทุกคนวิธีการทำต้มบอนให้อาหารน้องหมูเนี่ยมิวก็ดีใจที่พี่กิฟอะคือ ผู้หญิงตัวเล็กๆอะทุกคนแต่ว่ามีความพยายามแล้วก็ตั้งใจมากจริงๆแล้วก็พอไม่เห็นลำไยใช่ไหมคะเลยรู้สึกว่า โหดูแลเอาใจใส่มากจริงๆ เพราะว่า ต้นเนี่ยก็เยอะมากแต่ว่าก็ยังใช้ปุ๋ยคอกในการดูแลทุกต้นเลยคือแบบรู้สึก โอ้โหไม่ไม่สั่งซื้อไม่ได้ แล้วก็คือถ้าไม่อร่อยนี่คือไม่รู้จะว่ายังไงแล้วอยากให้ทุกคนได้ลองลองไปชิมดูจริงๆค่ะ ก็ดีใจที่ มิวสิกได้ลงมาเที่ยวหาพี่กิฟต์นานๆทีพี่กิฟต์ก็ขึ้นมามิวสิกขึ้นมาหามิวสิกแล้วก็มิวสิกก็ขึ้นมาเที่ยวหาพี่กิฟต์นะคะ ดีใจมากๆเลยก็ขอบคุณทุกๆคนที่คอยติดตามชมเป็นกำลังใจให้น้องมิวสิกแล้วก็พี่กิฟต์ตลอดเลยนะคะ ก็ หวังว่าทุกคนก็จะอยู่เป็นกำลังใจให้พวกหนูเรื่อยๆ อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ดีใจมากๆเลย วันนี้นะคะก็ ถ้าเกิดว่าใครสนใจ สั่งจะสั่งลำไยนะคะ ก็แค่สามโลร้อยเท่านั้นค่ะ ทุกคนจะขายแค่สามโลร้อยเท่านั้นเลยก็ทักเพจไปที่อาบูซูลูสาวอาข่าหรือว่าทางเพจพอใจไก่นึ่งสมุนไพรได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วติดตามชมคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ